สวัสดีจ้า วันนี้ครัวแม่ผึ้งมีเมนูอร่อยอร่อยยามเช้ามาฝาก ข้าวผัดกุ้งสูตรหอมเด้งจ้า เริ่มต้นเช้านะคะ วันสดใสก็มาเข้าครัวกันเลยจ้า ก่อนจะลงมือทำอาหารมื้ออร่อย แม่ผึ้งก็จะดูแลสุขภาพนะคะ ด้วยน้ำแร่ 8 Plus นี่แหละค่ะ ดีที่สุดเลย วันนี้เรามาทำเมนูข้าวผัดกุ้งง่ายๆ แสนอร่อยกันจ้า เริ่มต้นก็จะใช้เนยค่ะ 1 ช้อนโต๊ะเพื่อเพิ่มความหอมอร่อยให้กับข้าวผัด กระเทียมสับ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเจียวกับเนยได้เลย กุ้งนะคะ 8-10 ตัว วันนี้แม่ผึ้งจะทำข้าวผัดสำหรับทาน 2 ท่าน หอมมากๆเลยค่ะ เมื่อเรานำกุ้งนะคะ ลงไปผัดกับเนยแล้วก็กระเทียม ปรุงรสด้วยเกลือเพียงเล็กน้อยค่ะ ให้มีความเค็มมันหอมอร่อย เติมซีอิ๊วขาวลงไป 1 ช้อนชา เพื่อให้กุ้งผัดเนยของเรานะคะ มีรสชาติที่หอมอร่อยมากๆ ผัดจนเนื้อกุ้งนะคะ พอสุกสีสวยแล้วก็มีกลิ่นหอม นำไปใส่ชามพักเอาไว้จ้า นี่ค่ะเนื้อกุ้งนะคะ เด้งน่าทานมากๆ ต่อมาเราก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเดิมเลยจ้า แล้วก็นำไข่นะคะ ใส่ลงไป 2-3 ฟอง ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยแล้วก็น้ำตาลตามสูตรเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราปรับเพิ่มรสชาติที่หลังได้ ใส่หอมใหญ่ลงไปเลย ใส่ข้าวสวยลงไป วันนี้แม่ผึ้งทำสูตรสำหรับทาน 2 ท่านนะจ๊ะ ถ้าใครทานท่านเดียวก็ปรับรสทั้งเครื่องปรุงแล้วก็ข้าวลงได้ เมื่อคลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ก็นำกุ้งผัดเนยค่ะ ที่เราพักเอาไว้นะคะ มาใส่ลงไปในข้าวผัด วิธีนี้นะคะจะทำให้ข้าวผัดหอมอร่อย แล้วก็เม็ดข้าวร่วนสวย ไม่แฉะ ปรับเพิ่มไฟให้แรงขึ้นจะทำให้ข้าวผัดนะคะ หอมอร่อย ตามด้วยมะเขือเทศ สีแดงสดสวยน่าทานมากๆเลย สุดท้ายเราก็โรยด้วยต้นหอมผักชี แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้าวผัดกุ้งสูตรง่ายๆ สไตล์ครัวแม่ผึ้ง รับรองว่าหอมเนยรสชาติกลมกล่อมกุ้งเด้งๆแบบนี้แหละค่ะ ที่ทุกคนชอบ ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลย เป็นมื้อเช้าที่แสนอร่อยนะคะสำหรับทุกๆคนในครอบครัว หวังว่าทุกท่านจะชอบนะคะ เมนูอาหารทำง่ายๆ สไตล์ครัวแม่ผึ้ง อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า